วันนี้ด้วยกับผมนะแอดมินเจบุกไฟ อ่าโอเคครับผมนะ ตอนนี้เซตเสียงเรียบร้อยเลยนะครับสำหรับ MOOER GE สองร้อย ตัวนี้นะครับ มันนี้มาพร้อมกับตัวนี้เลยกีตาร์นะครับ Tom Henderson ตัวนี้เสียบเข้า MOOER GE สองร้อย แล้วจาก MOOER GE สองร้อย ก็ไปที่หน้าแอมเหมือนเดิมปกติเลยไปกันนะครับนะอ่ะโอเค วันนี้เราเซตเสียงอะไรไปบ้าง อันดับแรกเป็นเสียง clean ว้าว ไม่ธรรมดา อันดับที่สองเป็นเสียง clean chorus อ่า นี่เลยเห็นไหมอ่า เราตั้งเสียงให้คุณดูแบบนี้เลยนะครับ นี่เลย อ่ะ ต่อมา ก็เป็นแบบว่า rhythm นี่เห็นไหมโอ้โหนี่ฮะเรียกเลยได้ได้เลยว่าไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ อ่ะโอเคต่อมาเป็นเสียงโซโล่ โอ้โห delay รอรอแบบนี้เห็นไหมครับนี่ครับเวลาคุณซื้อเอฟเฟกต์กับพี่ JUMBOH GUITAR FIRE คุณจะได้เสียงแบบนี้ แน่นอนครับ คุณซื้อไปคุณได้เสียงถูกใจ คุณก็ไม่จำเป็นต้องขายต่อเห็นไหมหลายๆ คนซื้อเอฟเฟกต์ไปหนึ่งเลยครับ ซื้อกับอ่าเขาเรียกว่าซื้อกับใครไม่รู้นะครับ แต่ว่าไม่ได้ปรับเสียงให้เนี่ยนะครับนะอันนี้อันนี้อันนี้ลำบากเลยเพราะว่าอะไรเวลาคุณเอาไปเล่นเนี่ยครับหนึ่งเลยผู้ขายไม่แนะนำไม่ได้นะครับว่าเอ๊ะเวลาคุณเอาไปต่อหน้าตู้แล้วควรจะปรับยังไง อันนี้สำคัญนะครับทุกเอฟเฟกต์มันปรับได้หมดนะครับ แต่ว่ามันอยู่ที่คุณจะซื้อกับมืออาชีพ หรือซื้อกับมือสมัครเล่นแค่นั้นเองครับ เอาจริงๆนะผมพูดแบบพูดตรงๆเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าลูกค้าถามมาเยอะไงลูกค้าไปซื้อจากไหนมาไม่รู้เนี่ยแล้วมาถามผมพี่ปรับนี้ปรับไงนี่ปรับไงอ่าผมถามกลับไปดีอ่าน้องครับ แล้วคนขายเขาไม่ได้บอกครับเออคนขายปรับไม่เป็นพี่อ้าวมีอย่างนี้ด้วยวะเออนะครับเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยครับราคามันถึงแตกต่างกันนะผมบอกได้เลย เราขายแบบมี story นะครับถ้าคุณเข้ามาดูอ่าคลิปผมแต่ละคลิปนะครับ มันจะมี story ของมันก็คือเราจะต้อง test ให้คุณอย่างต่ำสี่ชั่วโมงนะครับอันดับแรก test ก่อนเลยนะเพื่อความมั่นใจสองมีการเซตเสียงรีวิวให้อยู่ชัดเจนรีวิวกับทุกปุ่มอย่างนี้เลยเนี่ยปรับให้ดูเห็นให้ดูชัดๆไปเลย อย่างเงี้ยเห็นไหมครับเนี่ยนะครับนี่คือความเป็นมืออาชีพเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับมันอยู่ที่คุณเลือกแล้วล่ะนะครับมันอาจจะสูงนิดแพงหน่อย หรืออาจจะต่ำนิดถูกหน่อยอะไรเงี้ยนะครับอยู่ที่คนเลือกเลือกที่จะซื้อนะครับเออถ้าคุณอยากได้ความเป็นมืออาชีพก็ซื้อกับผมมันก็จบอยู่แล้วนะครับเออเนี่ยเห็นไหมเราเสียงเสริงเนี่ยคือเราไม่ได้คุยอย่างเดียว คือเราทำให้คุณดูได้เลยนะครับทำให้คุณดูได้เลย เห็นไหมหล่อๆแบบนี้เลยหล่อๆแบบนี้เลยเห็นไหมเนี่ยแหละครับเนี่ยแหละครับนี่คือความเป็นมืออาชีพนะครับ นะกับพี่JUMBOH GUITAR FIRE นะครับอ่าเนี่ยเห็นไหมโอ้โหถามกันมาเยอะมากเลยนะครับนะฮะ นี่ถามกันมาเยอะมากๆเลยนะครับนี่เลยนะฮะจัดสดไปเลย นะครับ เนี่ยนะ อ่ะเนี่ยครับนี่คือทำให้ดูเลยนะครับอ่ะต่อมานะครับเป็นเสียงอะไรเอ่ย อันนี้ที่ห้าก็จะเป็นแบบว่า มีไดที่เพิ่มขึ้นหน่อยนะครับเดี๋ยวผมเพิ่มไดขึ้นหน่อยนะครับปรับให้ดูเลย คือปรับไดขึ้นนะครับให้มันเล่นง่ายขึ้นนะครับก็เอาไว้แบบว่าเพลงแรงๆเพลงหนักๆอะไรอย่างนี้นะครับนะก็ตามความเหมาะสมอันนี้เราก็จะ basic ก็ประมาณ สี่ห้า เสียงอยู่แล้วประมาณนี้นะ basic ก็คือ clean clean chorus แตกโซโล่โซโล่หนักๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับอยากได้อะไรเพิ่มเติม ก็สั่งมาได้เลยนะครับเพราะว่าพี่โบเขาตามสั่งอยู่แล้วนะสั่งได้หมดนะครับคนอยากได้เสียงอะไรยังไง บอกได้เลยอ่ะนี่ก็คือการรีวิวของ MOOER GE-200 นะใครอยากได้ มาจัดไปเลย ได้เลยครับนะมาจัดไปเลย นี่เลยเห็นไหม นี่เลยเห็นไหมอันนี้ก็ตอบแชทกันอย่างนี้ทุกวันอยู่แล้วอ่ะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะขายจริงส่งจริงชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์อยู่ต่างจังหวัดสามวันถึงสี่วันนะครับอยู่กรุงเทพและภาคเหนือหนึ่งถึงสองวันเท่านั้นนะครับอ่ะโอเคจัดไปนะครับซื้อขายแลกเปลี่ยนแลกเกินได้หมดทั้งร้านนะครับนะไม่ว่าจะเป็นเอฟเฟกต์รุ่นใหญ่รุ่นเล็กรุ่นไหนก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ อ่าจัดได้หมดเลยโอเคจัดไปครับขายจริงส่งจริงชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์จัดไปครับ